ครับสวัสดีอาจารย์นานาทุกท่านคือเก่าครับมื้อนี้ออกล่าเฉลยคือเก่าครับผมเอานกมาสองตัวครับมื้อนี้เอาเจ้าบุญเลิศกับเจ้านายมาครับ ทางขวามือนี่ครับสิเป็น เจ้านายครับผม อีกทางซ้ายมือ สิเป็นเจ้าบุญเลิศนะครับเนาะนกต่อ สามกุกคู่อ่างผมเนาะครับ ตอนนี้ แวบๆแล้วครับนกป่ามาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วครับจุดต้นแห่งครับ เอาละครับผม มาลุ้นนำกันครับว่า สิได้ตัวบ่ครับผม อยู่บนจากนกต่อ ไกลพอสมควรอยู่ครับ มีลุ้นครับมีลุ้น เขาเร็วครับไม้นี่ ขยับมาคู่อีกต้นหนึ่งครับบ่ยอมเข้าใกล้เพนียดเลยครับ น่าจะรู้เพนียดครับนกป่าตัวนี้ครับ เอาละครับผม ทางขวาทางเจ้านายก็มีนกเขาครับนกปลามาแล้วครับผม มาลุ้นทางขวาก่อนครับตัวนี้ โอ้นกไม้นี่เด็ดดีๆครับ เอาละครับอยู่ทางขวามือครับอยู่ต้น เอาละครับขยับมาแล้วครับ ขยับมาแล้ว โอ้ดินดีขนาดครับ อยู่บ่ครับ ดินดีขนาดครับดินดีขนาด เอา ครับ ปึ๊บ เริ่มต้นแล้วครับ โอ้ย อุ้ยนิดเดียวครับย่างครับย่าง เอาละครับ เอาละครับแพ้ เรียบร้อยโอ้ หลุดออกข้างล่างเสยครับ นี่เสียดายเด้อป่านนี้แห้วแล้วครับ แห้วอยู่แล้วครับมื้อนี้ โอ้ ครับผม ต้องไปแก้ไขพะเนียดใหม่ครับแบบนี้ จังใดก็ขอบคุณอาจารย์นานาทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องนกเขาใหญ่บีเคฟาร์มนะครับเนาะ ไว้แก้พะเนียดใหม่เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ